สอง หมูหนึ่ง
เนื้อสองหมูหนึ่ง
จ้ะ
เอาอันนี้ครับ
จอคิว
ค่ะ
อ่าเขามีแต่เป็นลาบลาบเนื้อลาบหมู
ได้ครับลาบเนื้อ
ลาบเนื้อเลย
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด
ลาบ
ครับเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆเผ็ดเลเวล
อ่าลาบใส่บักนาวป่ะ
สูงๆเลยครับ ใส่มะนาวไหมพอใส่
ลาบ เออลาบลาบที่นี่จะใส่เป็นเพี้ยมันจะขมๆเป็นลาบขม
ไม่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 เอาใส่
เอาเป็นเอาเป็นลาบบักนาวเนาะโอเค
ครับผม
ลาบสุกปะคะ
เจ้าเจ้า
ลาบ
เอาลาบสุก
ปลาพี่
ปลานึ่งเหรอ
ลาวมาลาว จะว่าอะไร
โอเค
ขอบคุณครับ
ต้องกินน้ำเยอะแน่เลย
เออถ่ายรูปยัง
นี่ไงลาบ ใช่ไหมพี่บ๊อบ
ลาบครับ
ลอง
ลาบลาบลาว
ลาบลาวนี้
ผ้าคีริ้วเยอะมากเลยอะ
เออ
ลาบเนื้อลาว
ต้องแล้วลองลองเปรียบเทียบกับที่ไหนนะลาวใต้ที่ปักเซเป็นยังไงอ่ะลองดูครับ
โอ้ยที่นี่ดูน่ากิน เออเดี๋ยว แต่ราคาก็เท่าๆกันกับอันนู้นนะ
ใช่ไหม
สามหมื่นห้าหมื่น
เป็นไงครับพี่บ๊อบ
เหมือนเหมือนที่เมืองไทยครับ
เหมือนที่เมืองไทย
เหมือนเลย
เหมือน
แต่ที่ที่ปักเซจะออกแนวเป็นผ้าผ้าเนื้อ เพราะมีตะไคร้อันนี้ไม่มีตะไคร้
อืม แล้ววันนี้คุณคุณบ๊อบเอายาถ่านมาไหมครับ
เอามา
นี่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 
เอามา
เอาเตรียมเตรียมโอเค
ชอบลูกชิ้น
ลูกชิ้นอร่อยเนอะ
เออลูกชิ้นลูกชิ้น
อืมลูกชิ้นอร่อยนะ อ๋อร้านของฝากครับ
ครับ
โดนไปแล้วครับบัวหิมะ
โอ้ยไม่งั้นป้าจะบอกให้เอาสองเหรอ ถ้าคนชวนไทยเราก็ไม่รู้
นี่ครับเซเว่นลาว ก็จะคึกคักหน่อยครับ ถึงขั้นรถติดเลยทีเดียว